เราจะมาให้ดูสูตรบ้งบ้างนะคะ ก็มีเหมือนกันนะ น่าลองค่ะตัวนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ถูกมาก สวัสดีค่ะพบกับบานนะคะในรายการ GURUCHECK Academy Cosmetic รายการเพื่อผู้ประกอบการนะคะที่มีความสนใจในการที่จะเป็นเจ้าของแบรนด์สกินแคร์ ซึ่ง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะคะ ใน อี พี ที่ผ่านมานะเราได้พูดเกี่ยวกับเรื่องฝ้า แล้วก็ตัวเพปไทด์ชะลอวัยนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูไปย้อนดูได้ และพิเศษมากๆนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจนะคะในเรื่องของการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของสกินแคร์แล้วก็อาหารเสริมนะคะ ตอนนี้เรามี private group นะคะที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปจอยได้ฟรี แอดไลน์ไปเลยค่ะที่ แอท gurucheckacademy มาเข้าเรื่องของเราในวันนี้ค่ะในเรื่องของ probiotic ในสกินแคร์เชื่อว่าทุกคนนะคะที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยน่าจะพอรู้จักกันอยู่แล้วนะว่า probiotic เนี่ยคืออะไร แต่บางก็จะขอทบทวนนิยามเขาสักนิดนึงนะคะว่า probiotic เนี่ยหมายถึงจุลินทรีย์ที่มีชีวิตเมื่อเรารับเข้าสู่ร่างกายแล้วสามารถให้ประโยชน์กับเราได้ ขีดเส้นใต้นะคะให้ประโยชน์ได้ค่ะ ซึ่ง Probiotics ในสกินแคร์กับ Probiotics ในอาหารเสริมเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าในอาหารเสริมเนี่ยเราจะต้องมีกระบวนการเพื่อที่จะรักษาชีวิตของเชื้อเหล่านั้นไว้ให้อยู่รอดจนถึงลำไส้ แต่สิ่งที่ใส่ลงไปในสกินแคร์นะคะ จะเป็นเชื้อที่ไม่มีชีวิตนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเศษซากของเชื้อ หรือใช้เป็นสารที่เชื้อผลิตออกมา ซึ่งเรามักจะได้ยินคำต่อท้ายของชื่อเชื้อนะคะว่าเป็นพวก lysate filtrate หรือว่า ferment เมื่อเรารู้จัก probiotic ในสกินแคร์แล้วนะคะ อีกคำหนึ่งที่เรามักจะได้ยินคู่กันมาเลยนะคะนั่นก็คือ skin microbiome ซึ่งหมายถึงชุมชนของเชื้อที่อยู่บนผิวของเราค่ะ ผิวของเรานะคะเป็นระบบนิเวศของเชื้อจุลินทรีย์หลากหลายชนิดทั้งดีและไม่ดีอาศัยอยู่ร่วมกัน องค์ประกอบเชื้อบนผิวนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพศ อายุถิ่นที่อยู่การใช้ชีวิตหรือว่าสกินแคร์ที่เขาใช้ มีการค้นพบนะคะว่า skin microbiome เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับ aging และการสูญเสียสมดุล microbiome นะคะก็ส่งผลให้เกิดโรคผิวหนังหลายชนิด เช่นสิว ผื่นแพ้ผิวหนังอักเสบ seb derm หรือแม้กระทั่งผมร่วงค่ะ การที่เราจะบอกว่าการใช้ Postbiotics ในสกินแคร์เนี่ยช่วยรักษาสมดุล microbiome ได้ อันนี้ก็ไม่ผิดนะคะ แต่จะให้ผลลัพธ์กับผิวอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของเชื้อที่เราจะนำมาใช้ จะเหมารวมไปซะทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีการศึกษาเพื่อยืนยันผลลัพธ์ทั้งในแง่ของการชะลอวัย การต้านอนุมูลอิสระ และช่วยส่งเสริมปราการผิวให้แข็งแรงขึ้นได้ แต่หลักๆนะคะที่เขามีการนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีการจำหน่ายกันแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการชะลอวัยแล้วก็การลดการอักเสบค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรารู้นะคะ การอักเสบเนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งค่ะของการที่ทำให้ เราเนี่ยแก่ ดังนั้นนะคะก็จะมีสารบางกลุ่มที่สามารถให้ทั้งสอง benefit ได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆตัวที่มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบเนี่ยจริงๆแล้วก็อาจจะช่วยชะลอวัยได้ เพียงแต่ว่ายังไม่มีการศึกษาถึงผลลัพธ์ในแง่ของการชะลอวัยเท่านั้นเองค่ะ มาดูกันที่กลุ่มแรกก่อนนะคะ ก็คือกลุ่มที่ช่วยในการต้านการอักเสบ เพื่อที่จะรักษาสมดุล Microbiome นะคะ เชื้อเหล่านี้ที่เรานำมาใช้เนี่ยเขามักจะมีการหลั่งสารที่ช่วยในการลดการอักเสบ หรือว่าสารที่ไปยับยั้งเชื้อก่อโรคได้ ดังนั้นนะคะสารในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์ในการที่จะช่วยบรรเทาอาการในคนที่เป็นโรคผิวหนังที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันผิวค่ะ ตัวแรกที่อยากให้รู้จักเลยนะคะนั่นก็คือ Bifidobacterium longum lysate ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสารสำคัญนะคะในเซรั่ม counter brand ตัวดังเลยอย่าง Lancôme Genifique เขามีการทดสอบในคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ โดยทา Bifido เนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เปรียบเทียบกับยาหลอกนาน สอง เดือน ผลการทดสอบนะคะก็พบว่าสามารถช่วยลด skin sensitivity ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็เสริมปราการผิวให้ต้านทานต่อสิ่งระคายเคืองได้มากยิ่งขึ้น ตัวต่อมานะคะมีชื่อว่า Streptococcus thermophilus ferment เขามีการทำการศึกษานะคะในผู้ป่วยที่มีผื่นแพ้ผิวหนังอักเสบ ซึ่งผู้ป่วยในโรคนี้นะคะเขาจะมีระดับ ceramide ในชั้นผิวเนี่ยที่น้อยกว่าคนปกติ ส่งผลให้การทำงานของปราการผิวเนี่ยทำได้ไม่สมบูรณ์ เมื่อผู้ป่วยนะคะได้ใช้ครีมที่มีส่วนผสมของ ferment นะคะนาน สอง สัปดาห์นะคะก็พบว่าอาการแดงอาการคัน แล้วก็อาการลอกเป็นขุยเนี่ยดีขึ้น ซึ่งมีความสัมพันธ์กับปริมาณ ceramide ที่เพิ่มขึ้นในชั้น stratum corneum ด้วยค่ะ ปริมาณ ceramide ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่งผลในเรื่องของการลดการอักเสบ และยังมีผลในการยับยั้งเชื้อ C. acne ดังนั้นนะคะในการใช้ ferment จากเชื้อตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์นะคะในคนที่เป็นสิวได้ค่ะ สารตัวหนึ่งนะคะที่มีชื่อเสียงโด่งดังมานานแล้วนะคะ นั่นก็คือ Vitreoscilla Ferment หรือหลายๆคนนะคะก็มักจะรู้จักเขาในนามของ Life Plankton ค่ะ ซึ่งเขาประกอบไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นกับผิว แล้วก็จำเป็นกับเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่บนผิวนะคะมากมายกว่า สามสิบห้า ชนิด ส่งผลให้ความต้านทานของผิวเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้น มีการศึกษาทางคลินิกนะคะในคนที่เป็น seb derm แล้วก็ผื่นแพ้ผิวหนังอักเสบ เขาพบว่าตัวนี้เนี่ยช่วยในการปลอบประโลมผิวนะทำให้ปราการผิวของเขาเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น โดยไปกระตุ้นการผลิต antimicrobial protein ซึ่งเป็นโปรตีนที่มีอยู่ในร่างกายของเรานะคะในการยับยั้งเชื้อก่อโรค และส่งผลให้อาการต่างๆของโรคนะคะดีขึ้นด้วยค่ะ ถัดมานะคะในกลุ่มของ anti aging สารในกลุ่มนี้นะคะช่วยชะลอวัยได้ โดยเขาเนี่ยจะไปยับยั้งเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการสลายองค์ประกอบในผิวต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน อิลาสติน หรือว่าไฮยาลูรอน นอกจากนี้นะคะยังช่วยปกป้องผิวจากอันตรายของแสงแดดนะคะด้วยคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ เสริมความสามารถในการปกป้องตัวเองของเซลล์ ลดความเสียหายของ ดี เอ็น เอ ในเซลล์ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบได้ สารตัวหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานแห่งข้าวญี่ปุ่นเลยค่ะ นั่นก็คือ Galactomyces Ferment Filtrate หรือที่เราคุ้นหูกันดีเลยในนามของ Pitera ค่ะเจ้าของ Pitera อย่าง เอส เค ทู นะคะเขาก็เคยเคลมไว้ค่ะว่าตัวนี้เนี่ยมีส่วนช่วยในการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็สามารถเพิ่มไฮยาลูรอนในชั้นผิวได้ มีการศึกษาในอาสาสมัครอายุ หกสิบ ปีนะคะ โดยเขาเนี่ยให้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ เอส เค ทู สาม ตัวนะคะวันละ สอง ครั้งนาน สิบสอง เดือนนะคะ ก็พบว่าอาสาสมัครเนี่ยมีริ้วรอยที่ดีขึ้นจุดด่างดำดูจางลงแล้วก็ความหยาบกร้านลดน้อยลงไปด้วยนะคะ เขาสรุปมาว่าการใช้สกินแคร์ที่มีส่วนผสมของ Pitera เนี่ยทำให้อายุผิวลดลงเฉลี่ยได้ถึง สิบเอ็ด ปี สุดท้ายนะคะในกลุ่มที่สามารถให้ทั้งสอง benefit เลยก็คือการชะลอวัยและก็ลดการอักเสบ ซึ่งเป็น Postbiotic ที่มีการนำมาใช้มากที่สุดรวมถึงน่าจะมีงานวิจัยเยอะที่สุดด้วยนะคะ นั่นก็คือ Lactobacillus ferment สารตัวนี้นะคะโด่งดังมาจากคุณสมบัติในการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ในสิทธิบัตรของ Estee Lauder เอ็น อาร์ Serum มีการศึกษานะคะว่าสารกลุ่มนี้เนี่ยสามารถยับยั้ง interleukin หก แล้วก็ interleukin แปด ที่เป็นสารอักเสบเมื่อมีการสัมผัสกับรังสี ยู วี บี และยังช่วยเสริมสร้างการทำงานของปราการผิวให้ดีขึ้นได้ และยังมีการพบว่าสามารถช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ลดการสร้างเม็ดสี และลดการเกิด biofilm ของเชื้อก่อโรคอย่าง S. aureus และก็ C. acne ได้ จะเห็นได้ว่าเขามีส่วนช่วยในการลดการอักเสบนะ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ในคนที่เป็นสิวได้ รวมถึงช่วยลดการเกิด photoaging แล้วก็ช่วยชะลอวัยได้อย่างแน่นอน เขาก็เลยมีการศึกษาทางคลินิกนะคะ เอาในแง่ของการรักษาสิวก่อนนะ ตัวนี้นี่มีการศึกษาเปรียบเทียบกับ benzoyl peroxide สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นยารักษาสิวนะคะ เขาพบว่าประสิทธิภาพและก็ความปลอดภัยเนี่ยมีความใกล้เคียงกันเลย โดย Lactobacillus ferment นะคะ สามารถช่วยลดการอักเสบ แล้วก็ยับยั้งเชื้อ C. acne ที่ดื้อยาได้ มาดูในแง่ของการชะลอวัยบ้างนะคะ การศึกษานี้เนี่ยเขาก็พบว่าตัว Lactobacillus ferment เนี่ยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ลดจุดด่างดำที่เกิดจากแสงแดด รวมถึงให้ skin texture ที่ดีขึ้นได้ เช่นเดียวกันกับอีกการศึกษาหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่าผิวของอาสาสมัครเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้น ริ้วรอยลดลงแล้วก็ยังให้ความฉ่ำวาวขึ้นด้วยค่ะ นอกจาก Lactobacillus ferment แล้วนะคะ เขายังมีการศึกษาใน Lactobacillus extracellular vesicle ซึ่งเขามีการค้นพบนะคะว่าปริมาณ Lactobacillus plantarum เนี่ยซึ่งเป็น เชื้อที่อยู่บนผิวเราเนี่ยนะคะ ในผิวคนที่มีอายุ ห้าสิบ เนี่ยจะน้อยกว่าในคนที่มีอายุ ยี่สิบ ปีอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งเขาก็พบว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยนะคะมีผลในเรื่องของ skin aging โดยไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการสลายอิลาสติน และส่งผลของการเพิ่มจำนวนของเซลล์ไฟโบรบลาสต์ได้ ซึ่งเขาก็ได้ทำการศึกษาทางคลินิกต่อนะคะ ก็พบว่าอาสาสมัครนะคะมีริ้วรอยที่ดีขึ้น ผิวแน่นขึ้น จุดด่างดำดูจางลง แล้วก็มีความชุ่มชื้นที่ผิวมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งสารตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการค้นพบใหม่ๆนะคะ ยังมีใช้ไม่มากนักนะคะ ตัวหนึ่งที่มีใช้แล้วนะ เป็นของเกาหลี ชื่อว่า เอ เอส ซี Youth Lasting Real Eye Cream ชื่อเป็น Eye Cream นะคะ แต่ว่าเขาก็แนะนำให้สามารถทาทั่วหน้าได้เลย พูดถึงเชื้อไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างในสกินแคร์ที่มีจำหน่ายอยู่บ้างค่ะ ตัวแรกเลยในแง่ของการลดการอักเสบที่โด่งดังมาอย่างยาวนานนะคะ เมื่อกี้ก็พูดถึงไปแล้วด้วยนะคะ คือ Life Plankton ซึ่งก็เป็นสารสำคัญนะคะที่อยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์อย่าง Biotherm Life Plankton Essence รวมถึงตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆของเขาด้วยค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีจุดขายอย่าง Vitreoscilla Ferment นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีส่วนผสมที่ใส่เข้ามาเนี่ยในปริมาณสูงเลย นั่นก็คือ Bifida Ferment เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดความไวของผิวนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันผิวให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะเราพูดเรื่องการศึกษาเกี่ยวกับสิวไปหลายตัวนะคะ แน่นอนในผลิตภัณฑ์รักษาสิวนะคะ อย่าง Kiehl's Clear Blemish Lotion นะคะ เขาก็มีการใส่ Lactobacillus Ferment เพิ่มขึ้นมานะคะ เพื่อที่ช่วยในการลดการอักเสบนะคะ ยับยั้งเชื้อสิว แล้วก็ลดการเกิดสิวในอนาคต นอกจากผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับหน้าแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์สำหรับหนังศีรษะอย่าง Aveda Scalp Solution ก็มีการใส่ Postbiotic เข้ามานะคะ เพื่อที่จะช่วยลดการระคายเคืองของหนังศีรษะได้ค่ะ หรือในผลิตภัณฑ์กันแดดนะคะที่ต้องการเสริมในเรื่องของ Photo Aging อย่าง Celen Daily Defense ตัวนี้นะคะ เขาก็มีการใส่ Postbiotic เข้ามานะคะ เพื่อที่จะช่วยในการปกป้องนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมตัว ดี เอ็น เอ ที่ถูกทำร้ายจากรังสี ยู วี ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะในการที่จะ combination ของพวก lysate ต่างๆนะคะ เพื่อให้ผลลัพธ์ได้ดีที่สุดนะคะ อย่างตัวนี้เลยค่ะ Lactoderm Facial Cream ถ้าดูจาก ingredient list ของเขาแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าตัวทำละลายของสูตรนี้เนี่ยเป็น Lactobacillus Ferment เลยค่ะ นั่นหมายถึงว่าเขาใส่มาแบบเยอะจัดเต็มมากๆ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการเสริมนะด้วย Bifida และก็ Streptococcus thermophilus เขาก็จะมีการทำงานร่วมกันนะคะ ในการที่จะเสริมภูมิคุ้มกันผิว และก็ลดการระคายเคืองให้ดีขึ้น และในสูตรเองนะคะ ก็ยังมีตัว ceramide เอ็น พี นะคะ แล้วก็ตัวคอเลสเตอรอลซึ่งเป็นองค์ประกอบไขมันที่มีอยู่ในปราการผิวของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่จะเข้ามาในการเสริมปราการผิวให้แข็งแรงยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เซรั่มอีกตัวหนึ่งค่ะที่ทำหน้าที่ในการฟื้นฟูปราการผิวนะคะ เขาใส่สารสำคัญมาแบบจัดเต็มแล้วราคาก็น่าสนใจ มากๆค่ะ อย่าง Skintific Ceramide Barrier Repair Serum ขวดนี้ค่ะ เขาอาจจะไม่ได้มีการผสมผสาน Postbiotic หลากหลายตัวนะคะ แต่ว่าอยากให้ดูในเรื่องของการตั้งสูตรตำรับนะคะ ตัวแรกที่โดดเด่นแล้วก็ใส่เข้ามานะคะ นั่นก็คือตัว Bifida Ferment นะคะ ในปริมาณที่สูงพอที่เราจะคาดหวังผลได้ ร่วมกับตัว ceramide นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ได้พูดไปนะว่าเขาเป็นองค์ประกอบไขมันที่สำคัญเลยในการเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับปราการผิว เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เขายังมีไนอาซินามายนะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยในการฟื้นฟูปราการผิวอีกแรงหนึ่ง และเสริมทับด้วยสารที่ช่วยในการลดการระคายเคืองนะคะ อย่าง Simsitive แล้วก็ Centella Extract เรียกได้ว่าสูตรนี้มีการคิดมาครบมากนะคะ ในหลายๆมิติของการที่จะช่วยฟื้นฟูปราการผิวให้แข็งแรงขึ้นได้จริงๆ ใครที่มีปัญหาผิวแห้งลอกระคายเคืองง่ายเนี่ยน่าลองค่ะ ตัวนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ถูกมาก ยกตัวอย่างสูตรปังๆไปแล้วนะคะ กับกลุ่ม Postbiotic เราจะไม่ให้ดูสูตรบ้งมากนะคะ ก็มีเหมือนกันนะ อย่างตัวนี้เลย Cathy Doll Bright Up Cleansing Water ตัวนี้เนี่ยเป็น cleansing นะคะในการทำความสะอาดเครื่องสำอางที่บอกว่าให้คุณค่าการบำรุงจาก Galactomyces คือหนึ่งเลยเนี่ยในการทำความสะอาดผิวเนี่ยเขาอยู่บนผิวได้ไม่นานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปคาดหวังคุณค่าการบำรุงเนี่ยก็เรียกได้ว่ายากมากๆ แล้วยิ่งมาดู ingredient list นะคะ เราจะเห็นว่าลำดับของ Galactomyces ที่อยู่ในสูตรนั้นคาดว่าน่าจะน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย ในขณะที่น้ำตกป้าเจี๊ยบเนี่ยเขาใส่มาแบบน่าจะเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะในการที่จะนำโพสไบโอติกเข้ามาใช้นะคะในตัวผลิตภัณฑ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราจะเห็นได้ว่าสายพันธุ์ของเชื้อเนี่ยเขามีความจำเพาะเจาะจงกับผลลัพธ์ที่เราคาดหวัง อย่างแลคโตบาซิลลัสที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถแปลความไปได้อีกหลากหลายมากๆเลย ดังนั้นนะในการที่เราจะเลือกโพสไบโอติกสักตัวหนึ่งมาใช้ในผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเราก็ควรที่จะมีข้อมูลในเรื่องของสายพันธุ์หรือว่า subspecies ของเชื้อตัวนั้นๆ รวมถึงการศึกษาในอาสาสมัครค่ะ เพื่อที่จะทราบได้ถึงปริมาณแล้วก็ขนาดการใช้ เพื่อให้เราได้ผลิตภัณฑ์ที่แสดงประสิทธิภาพได้อย่างที่เราต้องการจริงๆค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการทุกคนนะคะ แล้วพบกันใน อี พี ต่อไปค่ะ อยากให้พูดถึงเรื่องไหนอีกสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ